สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมายืนอยู่ที่บ้านหนองอุโลก หมู่ที่ 6 ตำบลสำโรง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ผมมีที่ดินทำเลดีๆ อีกหนึ่งแปลงนะครับ มีด้านหน้าอยู่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนน หินคลุก ความกว้างของถนนอยู่ที่ 6 เมตร สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมวิทยาและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมายืนอยู่ที่บ้านหนองอุโลก หมู่ที่ 6 ตำบลสำโรง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา นะครับ วันนี้ผมมีที่ดินทำเลดีๆ อีกหนึ่งแปลงนะครับมานำเสนอกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีด้านหน้าอยู่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนน หินคลุก ความกว้างของถนนอยู่ที่ 6 เมตร ที่ดินของเราก็จะเป็นที่นา อยู่ติดกับหมู่บ้านอุโลกนะครับ อยู่มีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้าแล้วก็ประปาก็จะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปไม่ถึง100 เมตรนะครับ เป็นแปลงที่ดินที่เป็นลักษณะ เป็นพื้นนาอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการทำอะไรนะครับ ตอนนี้ที่ดินแปลงนี้มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่รวมอยู่ที่ 5 ไร่ 3 งานกับอีก 39 ตารางวาหน้าแปลงอยู่ติดกับถนนสาธารณะ ซึ่งเป็นถนนหินคลุกนะครับมีหน้าแปลงยาวอยู่ที่ 37 เมตร แล้วก็ด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงก็จะมีความยาว อยู่ที่ 260 เมตรเลยทีเดียวนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ 5 ไร่ 3 งาน กับอีก 39 ตารางวานะครับ เจ้าของก็เสนอขายในราคาที่แสนจะถูกมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เสนอขายมาเพียงในราคาไร่ละ 100,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟังไม่ผิดครับ 100,000 บาทครับแสนเดียวเท่านั้นเองนะครับ ต่อไร่นะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับ เหมาะที่จะมาทำเป็นโคกหนองนานะครับ ขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกเป็นไม้ผลได้นะครับ ตัวอย่างของการปลูกไม้ผลก็อย่างเช่น เพื่อนบ้านได้ทำการปลูกเกี่ยวกับมะขามเทศเพชรโนนไทย แปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ติดกับแปลงของเพื่อนบ้านนะครับ แปลงของเพื่อนบ้านก็ ปลูกมะขามเทศเพชรโนนไทย ตอนนี้ให้ผลผลิตแล้วนะครับ แล้วพืชผลอีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำก็คือ อินทผลัมนะครับ ตรงนี้จะสามารถปลูกแล้วมีความ งอกงามได้ดีนะครับ บริเวณด้านหน้าของเรานี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาถมดินแล้วก็ สร้างบ้านเป็นบ้านพักอาศัยได้เลยนะครับ ตรงนี้หรือบ้านพักตากอากาศก็ได้นะครับ อากาศดีนะครับ ไม่แออัด ไฟฟ้าอย่างที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่ก็ อยู่ห่างจากเราไปไม่ถึง100 เมตรนะครับ สามารถที่จะ ถ้ามีบ้าน แล้วหนึ่งหลังก็จะสามารถที่จะ ขอขยายเขตไฟฟ้ามาได้เลยนะครับ ขยายเขตไฟฟ้าฟรีในระยะ 140 เมตรแรกนะครับ ของเราก็อยู่ในระยะที่ขยายได้ฟรีเลย นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 179 เมตรนะครับ ต่ำกว่าระดับพื้นถนนประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ก็หาดินมาถม ปลูกเป็นสร้างบ้านได้ แล้วด้านท้ายแปลงก็สามารถที่จะขุด คลองนะครับ ขุดคลอง แล้วก็ นำดินขึ้นมา ถมได้นะครับ บริเวณคันคลองก็ปลูกเป็นไม้ ผลต่างๆ อย่างที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ อยู่ท้ายหมู่บ้านเลยนะครับ ทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดนครราชสีมา มาเพียงแค่ 19 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ มาทางอำเภอโนนไทย ก็จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอโนนไทย เพียงแค่ 17 กิโลเมตรนะครับ แปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ห่างจากถนนวงแหวนรอบนอกเนี่ยประมาณแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับ การเข้าออกสะดวกสบายมากๆ มีเส้นทางเข้าออกได้หลายทิศทางนะครับ ของเราก็จะ เลี้ยวมาบริเวณถนนหมายเลข 3030 นะครับ ห่างจากวงแหวนรอบนอกมาเพียงแค่ 2 กิโลเมตรก็ถึงแปลงที่ดินของเราแล้ว นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 0814133164 หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง ID Line นะครับ @pakin999 อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมและทีมงาน ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมคลิปวิดีโอของเรานะครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีนะครับสวัสดีครับ